สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มีมีดมาทดสอบด้วยกันทั้งหมด 8 เล่มด้วยกันนะครับ ทรงแรกทรงนี้เป็นมีดทรงแรมโบ้ปลายตัดครับ ใบยาว 12 นิ้ว ด้ามยาว 6 นิ้ว สันหนา 5 มิลครับ ทดสอบด้วยการฟันไม้นะครับ ตัวไม้ท่อนนะครับ คมอยู่ดี ตัวถัดมาครับมีดอีเน็บครับ เป็นเหล็กแหนบตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันทั้งหมดครับ มีดแรมโบ้กับมีดอีเน็บมีอย่างละ 1 เล่มด้วยกันครับ ตัวทดสอบตามคลิปเลยนะครับที่ส่ง ราคาเล่มละ 370 บาทรวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง รับประกันใบบินแตกหักแจ้งได้นะครับ ตัวเก็บเงินปลายทางเราใช้บริการของขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับสำหรับตัวมีด สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศครับ ตัวนี้เป็นมีดพร้านะครับ มีดพร้าปลายตัดมีด้วยกันทั้งหมด 2 เล่มครับ อันนี้เล่มแรก นะครับ ทดสอบกันให้ดูเลยนะครับ ทดสอบการฟันไม้นะครับ ไม้ท่อนเล็กๆนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว ไม้ท่อนใหญ่เองด้วยนะครับก็เป็นไม้แข็งไม้แห้งนะครับ ทั้งหมด ทดสอบกันให้ดูก่อนส่งสินค้า ผมทำการยึดหมุดนะครับ ใช้หมุดสแตนเลสยึดตัวด้ามไว้อีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าสังเกตกันดูตามคลิปตรงด้ามก็จะเห็นนะครับ ว่ามีหมุดล็อกอยู่ ถามว่าหมุดช่วยอะไรได้บ้างช่วยในเรื่อง การป้องกันใบหลุดเวลาใช้งานหนักนะครับ กันหลุดได้แน่นอนครับ ไม่มีใบมีดหลุดมือ ตัวนี้เป็นทรงมีดม้งนะครับอิเน็บม้ง หรือบางคนเรียกโบวี่ม้ง เป็นมีดสารพัดประโยชน์ครับ น้ำหนักกำลังดี ทรงใบสวยเลยนะครับ เล่มถัดมาครับ ที่จะเตรียมทดสอบฟัน ทุกเล่มขนาดใบยาวเท่ากันนะครับ 12 นิ้ว ด้ามยาว 6 นิ้ว ราคาก็เท่ากันด้วยครับ 370 บาท รวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตาม เบอร์ด้านล่างนะครับ หากโทรเสร็จแล้วก็สามารถใช้เบอร์แอด ไปที่ ID Line ก็ได้เช่นเดียวกัน สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับ มีรับประกันใบให้เหมือนเดิม จัดส่งเก็บเงินปลายทางได้ทั่วไทยแน่นอนครับ ขนส่งไปรษณีย์ไทยส่งตรงถึงบ้านทุกท่านครับผม ตัวนี้จะเป็นทรงมีดลาบนะครับ ฟันน้ำหนักค่อนข้างที่จะเหมาะมือนะครับผม เป็นมีดที่ผมชอบใช้งานบ่อยๆ แล้วก็เวลาฟันก็สนุกด้วยครับ คล้ายๆตัวมีดพร้าปลายตัดเช่นเดียวกัน มีดลาบจะเจอบ่อยในทางเหนือนะครับ ขึ้นชื่อมากเลย เพราะว่าสามารถใช้สารพัดประโยชน์ได้ครับ ใช้ทั่วไปตามไร่ตามสวนทำครัวได้นะครับ ทรงก็จะคล้ายๆดาบแบบนี้แหละครับ มีดลาบ ตามคลิปเลยนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 8 เล่ม นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 090-399-9668 เล่มละ 370 บาท รวมเก็บปลายทางขอบคุณครับ